มันจัดจัดเกือบหลับแต่กลับมาได้
โคตรสุดนะแมตช์นี้บอกเลย
วันนี้นะครับผมมาเยือนสนาม บี จี Stadium ต้องบอกว่าเป็นสนามที่สวยมากๆเลยนะครับบรรยากาศดีสุดๆ
ครับ
แฟนบอลเยอะมากๆเลยสมกับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำ
เลย
week นี้จริงๆนะครับบอลท่าเรือก็มากันเยอะมากๆเลยนะครับทำทุกที่ให้เป็นเหมือนบ้านเราจริงๆนะครับ
แฟน
<laughs> บรรยากาศในสนามนะครับต้องบอกว่าโอ้โหดีมากๆเลยนะยิ่งตอนนี้นะครับ
ครับ
บี จี Stadium เขาทำอัศจรรย์ครบสี่ด้านแล้วนะยิ่งดูสวยสุดๆไปเลยนะครับตอนนี้ยิ่งวันนี้แฟนบอล
ครับ
บี จี เข้ามาแทบจะเต็มความจุเลยนะครับมากันเยอะมากๆเลยเริ่มเกมครึ่งแรกมานะครับต้องบอกว่าสูสีกันสุดๆเลยนะครับสองทีมก็เปิดเกมใส่กันไม่หยุดเลยนะครับคือเสียงนกหวีดขึ้นมาคือใส่กันไม่หยุดเลยคือท่าเรือก็ยังมีความหวังในการลุ้นแชมป์อยู่ส่วน
ครับ อยู่
บี จี ก็เล่นในบ้านคงไม่ยอมนะครับวันนี้ส่วนจังหวะการทำประตูนะครับก็เป็นท่าเรือนะครับที่ทำได้ดีกว่าในช่วงแรกนะได้โอกาสทั้งลูกเตะมุมแล้วก็หลุดมายิงแต่ว่าในนาทีที่สิบห้านะครับ
ครับ แต่
บี จี ก็ได้ลูกจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นเฟดดี้อัลวาเรสนะครับยิงเข้าไปทำให้
แล้ว
บี จี นำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับท่าเรือนะครับหลังเสียประตูก็เดินเครื่องเพื่อตีเสมอเลยก็เป็นโอกาสยิงของบดินทร์ผาลานะครับแต่ไม่เข้านะและในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นทาเดลลี่นะครับยิงตีเสมอให้กับท่าเรือไป
นี่ครับ ครับ ต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับในการตามตีเสมอจังหวะนี้ต้องบอกว่าสะใจสุดๆเลยนะครับ
และไม่นานนะครับในนาทีที่สามสิบสี่นะครับเควินดีลมลำนะครับหลุดมาเปิดให้กับฟิลิเป้ยิงประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าพลิกกันเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้อะไรเซียงกงยิงอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับทุกคนดูเล่นดีกันมากๆเลยนะครับดูคึกคักผิดหูผิดตามากเลยนะครับวันนี้ก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับท่าเรือนำอยู่สองประตูต่อครึ่งหลังมา
เรียก อะไร แล้ว หนึ่ง
บี จี ส่งชนาธิปสงกสินลงมานะครับต้องบอกว่าผิวสุดๆเลยนะครับชนาธิปได้บอลทีต้องมีตัวซ้อน สองสาม ตัวนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเอาไม่อยู่จริงๆนะครับแต่ท่าเรือก็มีตอบโต้ไปมั่งนะครับก็มีโอกาสลุ้นทำประตูอยู่เหมือนกันนะครับทุกดูจังหวะนี้นะครับชนาธิปโยกหลอกเปิดเข้าไปเพื่อนชิงกลับมานะครับยังได้อยู่นะครับเปิดเข้าไปอีกนะยังไม่เข้าเป้านะครับก็ยังป้องกันได้อีกนะครับการท่าเรือนี้ดูช่วยกันเล่นดีมากๆเลยนะครับนี้แฟนบอลในสนาม
ครับ ผล เรือ วัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วดูชนาธิปลูกนี้ครับม้วนหลบไปได้ยังไงเนี่ยและในนาทีที่แปดสิบสองนะครับก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับยิงประตูที่สามให้กับการท่าเรือนะครับทำให้การท่าเรือนำห่างสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้นะครับการท่าเรือก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้เล่นดีกันทุกคนเลยเสียดายถ้างัดฟอร์มนี้ออกมาตั้งแต่ต้นต้นฤดูกาลนะบอกเลยว่าลุ้นแชมป์ไปแล้วแต่ว่าวันนี้นะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันสุดๆเลยนะครับบุกมาชนะ
ครับ วัน เลย
บี จี ถึงบ้านเลยนะครับก็เฮฮากันไปนะครับหลังจบเกมเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ
แฟนบอล เพื่อน